สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 ครับผมเนาะ วันนี้ก็จะมี รายการเข้ามาใหม่เนาะครับผมเนาะก็ อันดับแรกน้องก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่กด กระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะครับเป็นกำลังใจให้น้องเนาะก็เทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์ให้น้องนะครับผมเนาะ ก็ เป็นสปอนเซอร์ให้น้อง อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ ขอบคุณทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ นะครับที่กดติดตามกด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ไว้ใจน้องนะครับผมเนาะแล้วก็ กราบขอบคุณเนาะเสียนุนะครับผมพี่นุพี่เก๋เนาะที่เป็น support ให้น้องอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับผมเนาะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาเนาะน้องก็ฝากกด กระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเนาะแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อมีคลิปใหม่ๆ อะไร เข้ามาก็จะได้มีของใหม่ๆเข้ามาก็จะได้ตามทันเนาะครับผมเนาะแล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก็ได้เนาะครับผมเนาะแล้วก็มาเช็คมาถามผมอีกก็ได้เผื่อของ มันเข้ามาเนาะครับผม ก็เหมือน ปู่เจ้าเนาะน้องก็เคยลงไปในหลายๆคลิปนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็เป็นปู่เจ้าอีกชุดหนึ่งอันนี้มาพร้อมกล่องนะครับกล่องเดิมเนาะอันนี้ลืมบอกไปเนาะอันนี้ก็จะเป็น ถ้าสมาชิกใหม่ใครอยากเช่าบูชาผมก็นี่ครับอันนี้สแกนไลน์นะครับผมเนาะสแกนไอ QR code หรือว่าค้นหาเบอร์โทรเบอร์นี้ก็ได้ครับผมเนาะเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขบัญชีน้องนะครับผมเนาะตอนนี้ใช้หมายเลขบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับผมเนาะไม่มีหมายเลขบัญชีอื่นนะครับผมเนาะ ก็ ถ้าใคร อยากเช่าบูชาก็ติดต่อมาครับผมเนาะก็ รายละเอียดก็ตามนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อนะครับผม ครับผมอันนี้ก็จะมีรอยจานเนาะนี่ครับเนาะ โอ้เด็กสวยตัวนี้448ตัวนี้โอ้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นปู่เจ้าสมิงพรายเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวล็อกเก็ตเดี๋ยวน้องเอามาให้ชมกันอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ปู่เจ้าสมิงพรายเนื้อสำริดเนาะสำริดลงยาเหลืองเนาะสำหรับใครหลายๆคนที่ สอบถามกันเข้ามาเนาะอันนี้ก็หลักพัน นะครับม่วงๆอันนี้ก็ ราคาก็ เริ่มเดินไปส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็ราคาก็หลักพันกลางๆนะครับผมเนาะ15 15เนาะ <laughs> อันนี้ก็เลข3หลักครับผม145โอ้สวยตัวนี้เลขนี่ไหม145 นี่ครับออกลุงๆสวยๆครับผมเนาะ นี่ครับ ของแท้ครับผมของแท้ไม่ต้องกลัวของเก๊ครับผมเนาะหลวงพ่อไฉนนี่น้องเคยทำคลิปของเก๊มาเหรียญหนึ่งเนาะพอน้องได้ของเก๊มาเหรียญหนึ่ง เนาะน้องเอามาทำคลิปให้พี่ๆดูเนาะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นเสือหางงอเนาะเสือหางงอนี่หลวงพ่อว่าเป็นเสือ ไอเกาะเงินเกาะทองเกาะทรัพย์เนาะเกาะโชคเกาะลาภนะครับเกาะดวงดีเนาะครับผมเนาะแล้วก็ตัวยันนะครับอักขระตัวยันเนาะ สำหรับเสือตัวนี้ก็ มีคนสักไปก็ถูกเลขถูกหวยกันเยอะครับผมหนุนดวงค้ำดวงก็เยอะครับผมเนาะสำหรับเสือตัวนี้ สีลุงๆครับผมสีออกลุงๆเนาะตอกโค้ดตอกหมายเลขชัดเจนครับผมเนาะโค้ด อันนี้หมายเลขครับผมมีเลข3หลัก จำนวนการสร้างนี่ก็สร้างหลักร้อยครับผมแต่น้องจำไม่ได้ว่าสร้างเท่าไหร่เนาะ นี่ครับเนาะอันนี้ชมภาพเต็มๆก่อนเนาะนี่ครับขนาดองค์ปู่เจ้า ก็ยังออกลุงๆม่วงๆครับผมเนาะนี่ครับสวยๆครับผมเนาะ ก็ยังไม่ผ่านการใช้นะครับนอนกล่องนอนซีลครับผมเนาะสะท้อนออกส้มๆเหลืองๆนะครับเนาะ ออก มันจะออกเหลือบๆส้มๆเนาะมันจะออกลงยาเหลืองเนาะ ลงยาเหลืองแล้วมันจะออกเหลือบๆส้มๆเห็นไหมเนาะถ้าดูโดนแสงโดนไฟ มันจะออกส้มๆหน่อยนึง แต่ว่าถ้าดูแบบหน้าตรงจริงก็ออกสีเหลืองๆนะครับผมเนาะ นี่ครับลงยาเขาเรียกว่าคุยคุยเนาะ <laughs> คุยพื้นเนาะ <laughs> ถ้าตามภาษาอันนี้เนาะน้องก็ไม่นี่น้องก็ตีไปลงยาเนาะครับผมเนาะสำหรับใครที่แนะนำมาน้องก็กราบขอบคุณครับผมเนาะนี่ครับเนาะกล้ามเป็นมัดๆเนาะองค์ไอ อะไรนะ ไข่ปลาไอ้ลูกประคำเนาะครับผมเนาะสร้อยสังวาลของหลวงปู่เนาะ ก็ อันนี้ก็เป็น หลวงพ่อท่านก็พกติดตัวเนาะของพ่อหลวงพ่อพกเนื้ออย่างวะ อันนี้จำไม่ได้หลวงพ่อนี่ไปปลุกเสกแต่ละงานนี่ท่านจะมีพกติดตัวอยู่1เหรียญเนาะสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนาะครับผมเนาะ ก็ออกวัดสว่างโสพลเนาะท่านก็เป็นประธานปลุกเสกเนาะเป็นพิธีใหญ่เนาะก็มีหลายเกจิอาจารย์ครับผมสายมหาเสน่ห์สาย พระเวทพระมนต์นะครับผมที่ขลังๆนะครับผมเนาะก็ศิษยานุศิษย์แต่ละท่านนี่ก็มาปลุกเสกก็เยอะครับผม การมาปลุกเสกของเหรียญรุ่นนี้เนาะครับผมเนาะ ก็ สุดยอดครับผม ก็ปู่เจ้าสมิงพรายอันนี้เลข192เนาะปู่เจ้าสมิงพรายก็ ปู่เจ้าสมิงพรายก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเจ้าแห่งมนตาเนาะมนคาถาเนาะ มนคาถาและมหาเสน่ห์เนาะครับผมเนาะ ก็ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร บริวารทาสบริวารของท่านก็มี สัมภเวสีพวกผีปีศาจอะไรทั้งหลายๆเนาะทั้งหลายแหล่เนาะจะเป็น ไม่ว่าอยู่ แห่งหนไหนเนาะครับก็จะเป็นบริวารทาสบริวารท่านเกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่าท่านเก่งพระเวทพระมนต์เนาะ ในตามตำราเนาะที่ได้อ่านมาน้องก็ได้อ่านมาแบบคร่าวๆเนาะครับผมเนาะสำหรับ เรื่องของปู่เจ้าสมิงพรายเนาะก็เป็นครูใหญ่อาจารย์ใหญ่อีก องค์หนึ่งอีกท่านหนึ่งที่หลวงพ่อไฉนท่าน ได้เคารพศรัทธาเนาะแล้วก็ได้ร่ำเรียนวิชา จากท่านมาเนาะบางสิ่งบางอย่างในการปลุกเสกของแต่ละอย่างเนาะ หลวงพ่อท่านเคยบอกว่า จะทำอะไรก็ต้องถามปู่ก่อนเนาะครับผมเนาะจะสถานที่ไหนจะสร้างอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยครับผมเนาะจะถามปู่แล้วบางช่วงเวลาเนาะในการปลุกเสกเนาะในแต่ละเหรียญแต่ละอย่าง ที่ตรงไหนดีไม่ดีเนาะที่ว่าจะปลุกเสกอะไรยังไงเนาะหรือจำนวนเหรียญเนาะจะสร้างเยอะสร้างน้อยอะไรเงี้ยครับผมเนาะ การสร้างก็สิ่งสำคัญเนาะหลวงพ่อท่านจะ พูดคำเดียวเลยว่าต้องรอปู่มาอนุญาตรอปู่มา อันนี้ครับผมแนะนำเนาะรอปู่มาบอกนะครับผมเนาะ นี่ครับหลวงพ่อไฉนท่านจะพูดคำคำนี้ออกมาเนาะครับผมเนาะในการสร้างแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นนะครับผมเนาะ มันก็เลยกลายเป็นที่ว่า มันต้องขลังเนาะครับผมเนาะเพราะสถานที่ที่ท่านอยู่ท่านบอกว่าต้องขออนุญาตเวลาจะสร้างอะไรก็ต้องขออนุญาตขอเขาเรียกว่าอะไรขอเจ้าที่เจ้าทางขอ ธาตุขอลมขอ ทุกๆอย่างเนาะครับผม <laughs> น้องก็ไม่พูดไม่เป็นเนาะ <laughs> ก็ขอเจ้าสถานที่เนาะแล้วก็ขอไอ องค์ปู่ที่มาจะมาอยู่ในเหรียญเนาะครับผมเนาะให้ค้ำให้คูณกันเนาะครับผมเนาะเขาเรียกว่าอย่างเนาะตามภาษาอีสานเนาะค้ำคูณ ครับผมแต่ละเหรียญ แต่ละนี่ในการสร้างของหลวงพ่อเนาะครับผมเนาะหลวงพ่อจะอัญเชิญ องค์ปู่เจ้าสมิงพรายมาปลุกเสกตลอดนะครับเรียกธาตุเขาเรียกว่าอะไรปลุกธาตุปลุกธาตุปลุก อะไรเนาะ ปลุกวิชาปลุกธาตุปลุกอะไรต่างๆนานาครับผมเนาะแต่ละเหรียญเนาะครับมีตัวมีตนหมดครับผมเนาะไม่ต้องกลัวครับอันนี้เหรียญแจกทานเนาะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้ก็เนื้อสำริดเหมือนกันเนาะ เนื้อสำริดแจกทานครับผม รายละเอียด อันนี้จะไม่ตอกเลขเนาะตอกเลขตอกนัมเบอร์ครับผมเนาะ นี่ครับ สวยๆครับเลขยันอันนี้เป็นทองแดงลมดำเนาะนี่ครับ มีโค้ดมีหมายเลขโอ้เลข633อ่ะ เลขสวยตัวนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ หลักร้อยครับผมเนาะหลักร้อยก็ทักมาครับผมเนาะ นี่ครับเนาะทักมาครับผมเนาะหลักร้อยหลักร้อยครับผม นี่ครับทองแดงรมดำ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับอันนี้หลักร้อยเนาะครับผมเนาะ ก็ลองทักมาคุยกันในไลน์ในโทรศัพท์คุยกันก็ได้ครับผมเนาะโทรศัพท์ ถามโทรมาถามไถ่กันก็ได้ครับเรื่องราคาเพราะว่าน้องก็ ไม่สามารถแจ้งได้ใน นี้นะครับผมเนาะเพราะมันบางทีบางอย่างมันก็อาจจะทำให้การเข้าใจผิดกันนะครับผมเนาะสำหรับราคา ก็โทรมาสอบถามครับผมเนาะน้องได้มาถูกก็น้องก็ขายถูกน้องได้มาแพงก็ขายแพงครับผมเนาะตามสถานการณ์ครับผมเพราะว่าน้องไม่อยากจะชาร์จนะครับผมเนาะถ้าชาร์จไปมันอันนี้กันเปล่าๆครับผมเนาะน้องบอกตรงเลยเนาะสำหรับราคาน้องก็ไม่อยากให้ซื้อขายแพงเนาะ น้องก็อันนี้5พยัคฆ์ครับผมเลยเคยลงไป หลายๆรอบแล้วเนาะครับผมเนาะ5พยัคฆ์สำหรับเหรียญ5พยัคฆ์เนาะ อันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันเนาะครับผมเนาะถ้าใครสนใจอันนี้คนจีนคนไต้หวัน ก็ มาติดต่อไปหลายเหรียญหลายรุ่นนะครับเนาะครับผมเนาะหลายเหรียญหลายรุ่นแล้วนะครับสำหรับใครสนใจก็ทักมาแท้หมดครับนี่ครับวางอยู่นี่แท้หมดเลยเนาะอยู่บนโต๊ะนี่ ล่าสุดก็ USA เนาะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทางนู้นด้วยเนาะครับผมเนาะน้องก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะครับ <laughs> บางสิ่งบางอย่างเนาะถ้าแปลเป็นไทยได้ก็แปลให้ด้วยก็ดีนะครับผมเนาะก็ น้องก็ถ้าคุยอะไรผิดพลาดไป ไม่อันนี้ไปน้องก็กราบขออภัยนะครับผม sorry sorry นะครับผมเนาะสำหรับ USA นะครับผมเนาะ <laughs> No English เนาะแต่ไทยแลนด์น้องก็ยังบ่คล่องอยู่ <laughs> แต่ไทยแลนด์ก็ยังบ่คล่องอยู่ ก็พยายามถ้าทักไลน์ถ้าคุยไลน์กันได้ก็โอเคครับผมเนาะสำหรับ ทาง ไทย USA นะครับผมเนาะ ก็ทักไลน์มาคุยกัน อันนี้ก็ล็อกเก็ตเหลืออันนึงครับผมหลักร้อยนี่ครับเนาะนี่ครับราคาเนาะก็ดูเอานะครับผมเนาะอันนี้น้องก็ไม่อันนี้ลายเซ็นต่อโค้ดลายเซ็นหลวงพ่อ โอ้มาโฟกัสอีกแล้ว ต่อโค้ดลายเซ็นหลวงพ่อครับผมเนาะ นี่ครับโอ้ย นี่ครับโค้ดลายเซ็นหลวงพ่อครับผมเนาะแล้วก็จะมีนี่ครับเนาะ ก็มีจีวรหลวงพ่อนะครับได้2อย่างเลยนะครับเหรียญเดียวใน ล็อกเก็ตเดียวเนาะอันนี้ก็ประมาณ เหรียญบาทมั้งเนาะใหญ่กว่าเหรียญบาทหน่อยนึงครับเล็กๆครับผมกำลังน่ารักเนาะ ครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวน้องจะทำคลิปต่อไปเนาะครับผมเนาะนี่รายละเอียดครับเลขสวยครับผมเนาะ โอ้877เนาะตอนแรกว่า448สวยๆครับสวยๆเนาะเลขนำโชคผมด้วยเนาะอันนี้จานยันเห็นไหมครับ ลายมือหลวงพ่อด้วยเนาะครับอันนี้น้องก็ได้มาสูงเนาะราคาสูงเหมือนกันก็สร้างมาหลายปีแล้วครับเนาะ ก็ ถ้าใครสนใจอันไหนก็ลองทักมาครับผมเนาะลองทักมาคุยกันครับผมสำหรับ คลิปนี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะยาวเกินไปเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเนาะครับผมเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องจะทำคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวน้องจะนำเสนอเรื่องล็อกเก็ตอันนี้เนาะครับผมเนาะ ก็ บางสิ่งบางอย่างน้องก็ไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่า มีคนเขา มาเหมาไปเนาะครับผมเนาะถ้าใครอยากได้ราคาเหมาอะไรยังไงก็ สอบถามมาได้ครับผมเนาะเอากี่องค์กี่องค์เนาะคุยมาได้ว่าเอาองค์นี้องค์นี้องค์นี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรื่องส่วนลดเดี๋ยวน้องจัดการให้อีกทีนึงนะครับผมเนาะน้องจะดูให้เนาะครับผมเนาะน้องก็ถ้าเอาหลายเหรียญก็อาจจะลดได้หลายเหรียญเนาะครับผมเนาะ ถ้าเอาน้อยๆก็น้องก็ขอด้วย <laughs> เพราะน้องบวกมาเยอะครับแต่ละเหรียญเนาะครับผมเนาะก็ขอบคุณที่พี่ๆเข้าใจเนาะครับผมเนาะสำหรับใครอยากติดต่อผมก็นี่ครับเบอร์โทรอันนี้สแกนไลน์นะครับผมเนาะอันนี้ก็หมายเลขบัญชีน้องนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณครับ